เปิดชีวิต ยุ้ย จีรนันท์ทนนอนอยู่ห้องเช่ารูหนูกับสามี ไม่ติดหรู ทนนอนอยู่ห้องเช่ารูหนูกับสามี เปิดชีวิต ยุ้ย จีรนันท์เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว 20 คนยอมเป็นเสาหลักทำงานเกือบ 24 ชั่วโมง ใครที่เป็นแฟนละครทีวีคงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่าง ยุ้ย จีรนันท์ ซึ่งชีวิตของเธอไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมีเงินมาก ต้องสู้ชีวิตมาแต่เด็กนอกจากจะมีอาชีพนักแสดงแล้ว นักแสดงสาวยุ้ย จีรนันท์ยังยึดอาชีพเป็นแม่ค้าเป็นระยะได้เสริมด้วยยุ้ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เธอทำงานหาระยะได้มาตั้งแต่เด็ก ยังพยายามหาอาชีพเสริมให้กับตนเอง โดยทำร่วมกับสามีนักแสดงหนุ่มทัน ธนากร แล้วยังได้เพื่อนๆน้องๆนักแสดงในวงการที่สนิทอย่างต่ายชัชดาพรและเอี้ยม วัสพร มาร่วมอยู่ในภาพสินค้าของตนเองด้วยนอกจากจะมีธุรกิจร้านอาหารบ้านสวนเคียงตะวันธุรกิจอาหารเสริมก็ยังมีธุรกิจขยะกระเป๋า ซึ่งเจ้าตัวใช้เวลาว่างประมาณ 2-3 ชั่วโมงไลฟ์สดขยะกระเป๋าด้วยตนเองสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้อาจเป็นเพราะสาวยุ้ย ต้องทำงานมาตั้งแต่เด็กเป็นแม้แต่เด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบพ่อแม่แยกทางกัน ต้องอยู่กับคุณตาคุณยาย ซึ่งไม่ได้มีเงินมากมายดังนั้นเธอจึงต้องทำงานเพื่อส่งตนเองเรียนด้วยจุดเปลี่ยนชีวิตยุ้ย จีรนันท์ คือการลงประกวดนางงามที่เธอจากบ้านเกิดที่จังหวัดจันทบุรีเข้ามากรุงเทพ มาแค่กระเป๋าหนึ่งใบมากับคุณแม่เช่ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วเธอก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าตำแหน่งดัชชี่เกิร์ลปี 2000 ทำให้เธอมีโอกาสได้งานละคร และมีเงินดูแลครอบครัวยุ้ยเล่าว่า เธอเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่เด็กช่วยพ่อแม่ขยะของมาตลอดในตอนที่ปิดเทอมยุ้ยจะเป็นเด็กที่บอกได้เลยว่าขยันมาก ตั้งแต่จำความได้ไม่เคยไปวิ่งเล่นจากขยะของตลอดจะของเงินคุณตาคุณยายไปลงทุชี้ไข่ นกกระทามาหรือขยะขนมหวานบ้าง นิสัยตัวเองจะเป็นแม่ค้ามาตลอด แต่พอโตขึ้นด้วยชีวิตที่พลิกผัน หรืออะไรต่างๆ ทำให้เราโชคดีเข้ามาอยู่ในวงการเป็นนักแสดงตามอาชีพที่เราฝันเอาไว้และรักมากที่สุดจริงๆ แล้ว เป็นแม่ค้ายังคงมีอยู่ในตัวเสมอ ซึ่งยุ้ยได้เผยว่าไม่มีอะไรที่ลดคุณค่าตัวเองยุ้ยเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่จำความได้แต่บังเอิญได้มาเป็นนางเอกนั่นเอง